นี่ แปดสิบสองโล สูตรแรกคืออะไรมิง สูตรกาชาที่จะทำให้เราสุ่มได้ตัวห้าดาวมิงมิง
โพสท่า
โพส
โจโจ้แล้วกด
ฮะโพสท่าโจโจ้แล้วกด โอ้อะไรกัน แทนที่แกจะให้สีทองฉันมา แต่แกกลับให้สีม่วงฉันมางั้นเหรอ โอ้ แกกลับกล้าดีอย่างนี้เลยงั้นเหรอ จัดการมัน
てめえのツケ、金では払えねえぜ。
เค็มขนาดนี้นี่มันรสชาติความเกลือเออว่างอ่ะ โอ้ โอ้ได้จริงๆ นายน้อยขาหวาน
มูรา
ใช่มุราสกิโกะ
Oh my god, bro.
อ่ะไม่ไงหมิง เราไม่ต้องเบียวแล้วอ่ะหมิง
ขอโทษนะ ปักสมชาย ตอนนี้เนี่ยฉันไม่รู้สึกโกรธหรือแค้นใครเพื่อนนายเลย ไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นใครทั้งนั้น ตอนนี้ฉันแค่รู้สึกว่า กาชาเกมนี้มันช่างเกลือเหลือเกิน เหนือฟ้าใต้ล่ะตัวเบียวที่สุดตูไม่ได้ถามโว้ยไปคุยกับลังมะม่วงนู่นแก
อืมเอาล่ะ ใช่ฉันว่าเราก็
มาถึงเวลาแล้วสินะ
มีปมกันมานานนะชาย เราสองคนก็มีปมกันมานานนะชายคือแบบเราก็รู้จักมานานนะคือชายคือ นายเนี่ยเป็นตัวละคร ห้าดาว limited ตัวแรกเลยที่แบบฉันสุ่มได้ด้วยชายอ่ะยอมรับว่าตัวห้าดาวตัวแรกที่เราได้คือเครือฉิงเว้ยแต่ ห้าดาว limited ตัวแรกที่ได้คือชายซึ่งแน่นอนว่าชายนายเป็นตัวละครเดียวที่ฉันอวยมากๆชาย ดูนี่ชายพรสวรรค์เนี่ยนายเป็นตัวเดียวในไอดีฉันเลยตัวห้าดาวตัวสี่ดาวไม่เคยอัพดู ฉันอัพให้นายเต็มสามโมงทุกอันชาย คือสามโมงนี่คือตาลาน้ำหมิงเข้าใจปะ
โอ้ อือหือ
เดี๋ยวกะเก็ตใช่ปะอย่างชิโอริเนี่ยที่ผมอวยเนี่ยชิโอริที่ผมอวยใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนดูผมยังอัพเข้าไม่เต็มเลย แล้วดูอย่างฮูเต่าที่ว่าผมก็ชอบเหมือนกันดูฮูเต่าเนี่ยอันเนี้ยฮูเต่าก็ยังไม่ได้เต็มนะได้ไปแค่สองโมงเองเกือบจะสามโมงแล้วอ่ะปู่ที่ว่าผมใช้ทุกทีมตลอดเขายังไม่ได้เต็มดูดิเอาไปโดได้เต็มแค่อันเดียว เนี่ยดูดิทุกคนคือชายเป็นตัวละครเดียวในไอดีผมที่ว่าผมอัพเต็มสามสามหลอดสามโมงอ่ะ ครับ แกเป็นแบบ the best ในดวงใจฉันน่ะสหาย คืออ่ะให้เราหมิงมิงทำไมเราถึงชอบตัวละครชายว่าไหม
ก็เธอกดได้ limited ไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ limited เรามีหลายตัวละหมิงมิง limited มีหลายตัวละยูกะว่าไง ทำไมถึงชอบ
แค่เก่ง
ถูกต้องเนี่ยดูดิดูมันดีวิ่งเมื่อกี้สะบัดแบบ
จะบอกว่าฉันไม่ได้เล่นเกมแนวนี้มาสักพักแล้ว
มันนี้ใช่ไหมมันแบบสะบัด เนี่ย ความเบียวแบบโคตรเบียวเลยไม่หมิง
แสดงว่าลักษณะนิสัยมันตรงกัน
ตัวละครเนี้ย เออมันโคตรเท่โคตรเบียวกวนตีนเหมือนตูเลยอะตัวแบบ ถูกใจมากเลยตัวเลยอัพให้แบบสามโมงเต็มตันหมดเลยอะหมิง
โอ้โห
ใช่
โอ้
ซึ่งเองรู้ไหมตอนเนี้ยมันไปยังไงอยู่ในอยู่ในส่วนไหนไอดีเรารู้ไหม
ตัวไหน
ตกกระป๋อง <laughs> คือด้วยความที่ชายเนี่ยมันไม่ได้เก่งอะไรมากไงเข้าใจปะมันแบบว่า
ร้อนทำอย่างนี้
skill มันต้องแบบมีเงื่อนไขอะไรมากซึ่งแบบตอนนี้ combo ทีมเราที่โหดที่สุดก็ไม่ใช่ทีมชายด้วยไง แต่ว่า
อืม
คือเอาจริงนะหมิง ตอนเนี้ยเรามีเม็ดกาชาที่เราดองมาอยู่ทั้งแพททั้งแพทเนี้ย
อืม
นี่ แปดสิบสองโล หนึ่งการันตีพอดี ใช่เว้ย ใช่มันหนึ่งการันตีพอดีใช่หนึ่งการันตีพอดี
พอดีเหรอ
ซึ่งอันเนี้ยมีตู้ตู้หนึ่งมาเว้ยก็คือตู้นี้ การที่ฐานรวมปรารถนาก็คือการที่ฐานที่ว่ามันจะตัวรวมแบบว่าตัวละครหลีเย่บางตัวเข้าไปซึ่งชายเนี่ยเป็นตัวละครหลีเย่เกนะเป็นจากเขาเขามาจากเซนายา ซึ่งก็มีหนึ่งในนั้นก็มีอาวุธประจำตัวชายด้วยอย่างนี้
อันนี้เปิด
คือ
จอใช่ไหม
อ่ะสำหรับใครที่ไม่รู้นะก็คือ ตัวละครเนี่ยมันจะมีอาวุธประจำตัวอยู่เว้ยถ้าสมมติว่าตัวไหนที่ว่ามันแบบว่าบางตัวเนี่ยถ้าเอาเอาอาวุธประจำตัวไปเนี่ยมันจะโคตรเก่งแบบเก่งขึ้นมากๆอ่ะเป็นตัวที่ว่าแบบ perfect มากยกเว้นหอกของจงหลี
อันนี้เปิดหน้าจอใช่ปะ
กับตัวปู่ ใช่ แต่ทุกคนด้วยความที่ว่าผมแบบคือทุกคนครับผมผมชอบสาวๆผมชอบสาวๆผมชอบสาวๆใช่ผมผมชอบสาวๆเข้าใจไหมมิงคือเราชอบสาวๆเว้ยเหมือนที่มิงชอบผู้บ่าวเข้าใจไหม
เห็นนะ
เอ๊ะ
เราชอบสาวๆอ่ะมิง ตอนเนี้ยเรามีเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งที่แบบโคตรยิ่งใหญ่เลยอะเนี่ยดูดิตอนนี้คือมีตัวนึงที่เราเก็บรอเว้ย
รู้
เก็บรอมานานแสนนานมากก็คือยูล่าเนี่ยแปดสิบโลเนี่ยที่เราเก็บให้เนี่ยเราเก็บไว้ให้ยูล่า อันแสนสวยงดงามของเรา ที่แบบเราเจอครั้งแรกแล้วแบบเป็นรักแรกพบของเราเลยคนเนี้ยผมเล็งไว้หลายตัวมากแต่ด้วยความที่ว่าแบบ ไอ้ชายเป็นสหาย และตัว limited ตัวแรกพร้อมกับตัวอวยตัวแรกใน ไอ ดีผม วันนี้ ผมก็เลยยอมละทิ้งสาวๆ เพื่อมาเปิดอาวุธประจำตัว เพื่อนแท้ชายได้โปรดละถ้าได้ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดตอนอยู่ตอนนี้ก็ได้โปรดละชายช่วยส่งอาวุธของนายจากบนฟากฟ้าโยนเคลี้ยงลงมาข้างล่างด้วยเถิดนะชายไม่งั้น แกก็ไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าเพื่อนชาย คือเองคิดดูดิคือชายอ่ะเป็นตัวละคร limited ห้าดาวตัวแรกที่เราได้นะเว้ยแล้วก็เราอัพให้มันเต็มตัวเดียวในไอเดียมันคนพิเศษ special คนเดียวในไอเดียชายอ่ะ แบบเราชอบความเบียวมันอ่ะคือแบบมันโคตรเคมีเข้ากับเราเลยชายอ่ะเพราะงั้นแบบ เข้าใจ feel ไหมคือเรายอมละทิ้งสาวๆเพื่อมาเปิดอาวุธให้มันเว้ย แล้วถ้ามันหลุด rate อ่ะถ้าไอชายมันไม่เอามาให้อ่ะ และตัวที่ฉันเลยก็เหมือนกันก็คืออาจารย์นาย ใช่แหละอาจารย์อาจารย์นายใช่ฉันจ้องจะอาจารย์นายอยู่ อาจารย์นายสวยมากใช่
โอ้
แต่ไม่เว้ยละทิ้งสาว และหันมาหาพิมิตรภาพมาชาย แล้วก่อนจะได้เปิดเนาะเดี๋ยวต้อนรับทุกคนเข้าสู่กาชาชายอาวุธชายนั่นเองฮะ มาชายโอเคมาโลแรก และแน่นอนครับทุกคนเดี๋ยวขอเปิดด้วยสองโลแรกก่อนเลยแล้วกันนะ มาโลที่หนึ่งยังยังไม่สิบโลนะอันนี้แค่โลเดียวอยู่ แต่นั้นจะสิบโลแปดโลรัวเลยอะ มีแปดสิบโลนะที่ดองมา มา มิงมิงยูกะ แล้วรู้ไหมทำไมวันนี้ที่หนึ่งชวนพวกเธอมารู้หรือปะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าฉันจะชวนพวกเธอมาช่วยฉันสุ่มด้วยกันส่งพลังดวงด้วยกัน บอกสูตรมาที
แล้วเรามีดวงไหม
บอกสูตรมา
เรามีดวงกันทุกคน ไอเดนยังสุ่มอะไรไม่ได้เลยอยาก genshin ก็สุ่ม
ไม่ยูกะมิงเธอเคยสุ่มได้อะไรดีๆไหมอย่างยูกะเล่นไอเดนใช่ปะเคยสุ่มได้อะไรดีไหมเราขอแค่สูตรเฉยๆมาแค่สูตรก็พอ สูตรกาชาอ่ะมิง มาเลยหมิงเปิดก่อนเลยหมิงเปิดก่อนแล้วค่อยยูกะ อ่ะหมิงเปิดก่อนเลยมาสลับกันสลับกันบอกสูตรกาชามา สูตรแรกคืออะไรหมิงสูตรกาชาที่จะทำให้เราสุ่มได้ตัวห้าดาวหมิง
พื้น
มาสูตร กี่ทีวะ
สิบ
สิบทีโอเค วิกพื้นสิบทีนะทุกคน อ่า เดี๋ยวทุกคน สำหรับป้าข้างบ้านบ้านใดที่บอกว่าการเล่นเกมนั้นไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับมันไม่ดีต่อสุขภาพทำไมล่ะครับทำไมถึงไม่ดีนี่สิครับทุกคนดูดิแค่กดกาชาผมก็ได้วิดพื้นสิบครั้งแล้วทุกคนดูเนี่ย ดูดิออกกำลังกายโคตรเลยเล่นเกมแล้วได้ได้กับการออกกำลังกายด้วยไม่โคตรดี
ได้
ไปสิบโลแรก
ดูเขาเลยครับ
มันก็ต้องม่วงอยู่แล้วเนาะเนาะอยู่กาเนาะ มันจะเป็นทองได้ได้เลยไหมไม่
อือหือ
มันก็ต้องม่วงก่อนอยู่แล้วใช่ไหมจริงไหมหมิง
คิดมาก
เออมันก็ต้องม่วงอยู่แล้วโลแรกใครมันจะทองวะ มันไม่มีอายุกะสูตรที่สองคืออะไรยูกะคิดมาเลย ขอสูตรดีๆยูกะเมื่อกี้หมิงมิงไม่ต้องเสียใจหมิงมิงมันแค่สูตรแรกเว้ยสิบวิพื้นสิบทีมันจะแบบได้อะไรวะไม่มี
ตีลังกา
ตีลังกาเท่าไหร่
สาม
ตีลังกาสุ่ม้
แล ว
ยูกะเธอก็สรรหามาเนาะ <laughs> ยูกะเอ้ย โอ้ตีลังกาสามทีสูตรอะไรเองเนี่ยเออแต่ถ้าเพื่อชายผมทำได้ไอ้ชายเพื่อมิตรภาพของเราเว้ยชาย เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แพทตั้งแต่ไหนตั้งแต่ฉันเริ่มเล่นกันชิ้นแรกกับชายเพราะงั้น แค่นี้ฉันยอมทำได้เพื่อน เอาละนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว สิบโลที่สอง นะยูสิบโลที่สองนะยู ฮึบ
ได้อะไร นะ
ม่วง ชายได้โปรดละธนูนะ
อ่า
ไอ้ชาย ไอ้บักสมชาย
ไม่ได้มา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 
มามิง สูตรดีๆหน่อยสูตรที่ว่ามันสูตรแบบได้ได้ใช่ไหมแบบสูตรแบบของขลังอะมิงของขลังขังไอ้นะ
ซิกมา ซิกมาบอยแล้วกดจ้า
เราจะ sigma boy แล้วกดได้ไงวะมิงอันนี้ยอมไม่ได้อันนี้ตัวไปทำใครมันจะไปทำว่ามิง
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
ลูกที่สามไปอ่ะโอ้ ซิกมู เฮ้ย ทองทองมิง sigma boy แล้วจริงทอง ทอง สามสิบโลทอง
ได้ได้
sigma boy ได้ sigma boy ได้ โอ้ sigma sigma boy ชาย ไอ้สมชาย
ส่งใช้ได้ยัง
sigma sigma โอ้ยลุ้นมากไอ้ชายเราเพื่อนกันมานานทักครั้งนี้ไม่ได้นะ แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าเพื่อนชาย นายคือแบบ เป็นสหายสุดเท่สุดเบียวของฉันนะชาย นายคือแบบ the best ในดวงใจนายคือนายคือนายคือ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ ไอ้ชายตุลักเองตุลักอาจารย์เอง I love you my master ชาย เฮ้ยไม่หลุดหมิงไม่หลุด
นี
ไม่หลุด
่
sigma sigma boy sigma boy sigma boy ดูไว้น้อง
สรุปได้ของไหม
ได้
ของดีไหม
ได้เอาปจตเลยต่อไปเลือกช้าเผื่อได้ชาย ซี หนึ่ง
คน
มาต่อไปใครต่อไปใคร ต่อไปใคร มาสายพิสูจน์ sigma boy ใช้จริงว่าทุกคนนำจำไม่นำไปใช้ทุกคน sigma boy ใช้กับชายได้
โพท่าโจโจ้
ต้องใส่ชายว่าเป็น sigma ได้เลยว่ะ
โพท่าแบบโพท่า โจโจ้แล้วกด
โพ ฮะโพท่าโจโจ้แล้วกด โอ้อะไรกัน แทนที่แกจะให้สีทองฉันมาแต่แกกลับให้สีม่วงฉันมางั้นเหรอ โอ้ แกกลับกล้าดีอย่างนี้เลยงั้นเหรอ จัดการมัน
てめえのツケ、金では払えねえぜ。
อื้อหือเค็มขนาดนี้นี่มันรสชาติความเกลือ
เออว่างอ่ะ โอ้ โอ้ได้ชิงชิวนายน้อยขาหวาน
นายน้อย
อ่าเจ็บมาเกินอ๋อ
มาต่อไปตาใครวะ
ตาฉันตาฉัน
มา จัดมาสาย
นะ
ไม่เงย
อุ้ยได้ของดีว่ะ
อะไรวะ
Nope.
มีต้องย้อนอดีตแบบพระเอกอนิเมะเว้ย เอ้ย
ย้อนอดีตแบบพระเอกอนิเมะเลยโอ้
ใช่
ชิบหาย ไม่นะ ฉันจะแพ้ไม่ได้ ฉันจะหลุดเลยตรงนี้ไม่ได้ อีกแค่นิดเดียวแค่นิดเดียวเองฉันก็จะถึง ปลายฝันที่ฉันจะได้ตัวละครแล้วไม่นะจะแพ้ตรงนี้ไม่ได้ พ่อครับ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  พ่อครับ
พ่อครับ มีอะไรเหรอลูกโอ้ยมุ่งก็เรียกตูดีจริงๆเลย
อืมคือว่านะพ่อน่ะสุ่มกาชายังไงให้ไม่หลุดเลทงั้นหรอครับ
อืมจริงๆมันก็มีวิธีสุ่มของมันอยู่แล้วลูกวิธีสุ่มที่จะทำให้เราไม่หลุดเลนนะลูก
หุ้ยยินดีครับพ่อช่วยบอกผมได้ไหมครับพ่อ
อืมทีนี้ไว้จริงนะไอเด็กเปรตโทษทีนะลูก แต่พ่อไม่บอก
เอ้า
วิธีนั้นก็คือการสังเวยเองลูกพ่อ
นี่พ่อกำลังจะบอกว่าให้ผมเอาตัวละครไปโดดตึกตายเพื่อเป็นการถวายงั้นเหรอครับพ่อ
เปล่าไม่ใช่งั้นเลยลูกพ่อพ่อจะบอกว่าให้ลูกขายสติปัญญาของหนูทุกอย่างแล้วหรอแล้วมันเป็นความเบี้ยวไงล่ะลูกพ่อ ได้เลยครับพ่อ <coughs> ไม่มีทาง ยังไม่จบหรอก ต่อให้ไม่มีการตีฉันก็จะไม่ยอมแพ้
One for all ความเบียวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซูเมช
เย
เอาละ วันฟออล ได้ไหม ได้แหละ
ไม่ไม่ได้สักอย่างเลย ไม่ไม่ได้สักอย่างเลย โอ้แล้วเจ๊ไปโตมาอีกแล้ว เออแม่งโกสาคนเขาก็สาบิวแม่งเอ้ย
Nope.
บิวอ่ะยูแม่งโกสาบิวอ่ะเอาสาบิวอ่ะดูดิ
บิวอะเราตา
ดูมาทรยศกับเราดิ อีกรอบอีกรอบมายูกะ
ฮะ ตาเธออะ มูราสกิใช้เลย
ใช้ใช้เลยนะ
มูราสกิ
ใช้มุราสกิก่อน
Oh my god, bro.
อ่ะไม่ไงหมิง
อืม
เราไม่ต้องบิวแล้วอ่ะหมิง
ขอโทษนะ ปักสมชาย ตอนนี้เนี่ยฉันไม่รู้สึกโกรธหรือแค้นใครเพื่อนนายเลย ไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นใครทั้งนั้น ตอนนี้ฉันแค่รู้สึกว่า กาชาเกมนี้มันช่างเกลือเหลือเกิน เหนือฟ้าใต้ล่ะ ตูเบียวที่สุดตูไม่ได้ถามโว้ย ไปคุยกับลังมะม่วงนู่นแก
ได้เลย
นี่อ่ะดีใส่คีย์บอร์ดด้วย
ได้นะได้แหละ
เฮ้ยยู
ต้องได้
คือยูมันจะได้ได้ไงวะยูแค่ชื่อก็บอกได้ปะมุราสกิสีม่วงแม่งก็ออกสีม่วงจริงๆว่ะแม่งเยอะ ก็ออกสีม่วงมาเลยอะมุราสกิสี
ม่วง
ทำไมไม่เป็นสีเหลืองวะยูกะทำไมเธอไม่พูดสีเหลืองวะสีเหลืองมันก็จะพุ่งกันเป็นสีเหลืองไง
ข้อเดียวแล้วว่ะ
นี่สีม่วงกับสีม่วงเลย
สีม่วง เธอ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวข้อหนึ่ง
มา
เธอต้องถวายแล้วคน ถวายตัวและขยายใจ
มาเสร็จตัวแล้วไอ้ชาย
ตัว
เฮ้ยได้กูได้อาวุธใหม่มาให้ชาย โคตรดีมาเป็นเดี๋ยวขอถวายตัวก่อน เราจะตัวละครไปโดด
ถวายตัวเลย
รู้ไหมคืออะไรเราจะเอาตัวละครธาตุน้ำไปโดดตึกตายเว้ยหน้าผาดีๆดิ
หน้าผาสูงๆเลยเราแล้วทำท่าหน้าผาสูงๆแบบสูงสูง
เจอหน้าผาละน้องนี่รู้พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษจริงน้องแต่มันจำเป็นน้อง พี่สัญญาพี่สัญญาว่ามันจะเจ็บน้อยที่สุดน้องนี่รู้
ตายแล้ว
พี่ขอโทษ แต่พี่ต้องทำเพื่อไอ้ชายเฮ้
ที่สุด
ย เอือก ข้าขอถวาย แบบกรีฟรี
ชีวิตเกิน
แม่งเลย
ข้าขอถวายชีวิต
โอ้
ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ม่วงอ่ะโอ้ได้มาสองตัวเลย เพิ่งเพิ่งเพิ่งนะเหมือนเราจะได้อีกโล เพิ่งนะได้กี่โลวะโห
ตอนนี้กี่โลละ
เพิ่งนะเพิ่งนะ
กี่โลละ
เฮ้ย ได้ยี่สิบโลได้ยี่สิบโลได้ยี่สิบโลว่าไง
เอาเลย
เพิ่งเพิ่ง
ไปเลยไปเลย
สูตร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 มาสูตรมา
ถวายชีวิตผู้อื่นอีกคนไหม
ใจเย็น ให้แบบอะไรเบียวๆไหมอะไรเบียวๆไหมแบบใช้มูราสกิหรือว่าใช้ท่าอื่นอะท่าอื่นไหมท่าอื่นเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะสีเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่เอาไม่ไม่เดี๋ยวนะสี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 ทองในภาษาญี่ปุ่นคืออะไรวะ
คิดมาก
ถ้าสีม่วงไม่ได้ผมก็ต้องสีทองดิใช่ปะ
คิอิ
คิอิ
โตะเหรอ
คิอิโตะ ใช่เหรอ
มันแบบมีประทำหมายสีรอสีทองและสีเหลืองไปด้วยกัน
เธอเพื่อนทานทะเลมันบอกโกดูละ
ได้เหมือนกัน โกรูโฮระไอ้นะโกอิโฮระกับนี้ใช่ป่ะโกอิโฮระกับพี่โล
โกดูละ
อีอีโรกับ
อะไร คูชิกิ ฮิโร่ฮิโร่ปุ้มอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ แต่ทองมาไม่ ทองไม่มาว่ะ อ่าโลท้ายแล้วมิงโลท้ายแล้ว
ตายละโลศูนย์ยันเพื่อน
เราพูดรัสเซียดูแลเพื่อนสีทองอ่ะ
เออ
รัสเซียเลยวะ
เรากูรัสเซีย
อ่ะเฮ้ยมิงเดี๋ยวเดี๋ยวโลสุดท้ายนะเว้ยใช้คุ้มค่าต้องเป็นอะไรพีคๆป่ะโลท้ายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหาให้
ภาษาจีนที่เราเรียนมาภาษาจีนต้องเอาภาษาจีนแล้วปะ
ไม่เป็นไรเราคิดออกแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วชาย ขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่ได้เหรอ แค่ครั้งเดียวชาย่
ใช
แค่นิดเดียวก็ยังดีชาย เราน่ะนายน่ะเป็นไอตัวแรกในดีฉัน ที่ฉันส่งมาได้ทอง limited พร้อมกับ up skill ห้าดาวให้หมดชาย นี่คือคนในดวงใจฉันชายฉันเชื่อใจนายชาย
ตายแล้ว
ฉันเชื่อว่านายจะให้ทองฉันชาย แน่นอนว่าเขาดีคือทอง
คุณคิดว่าฉันจะให้โชคลาภใช่ไหมคะ
มา
โชคลาภ
ธนู เอ้ย
เอาเลย
ชาย สมชายตกใจหมดเลยใช่ทองปะวะ
สมชาย
สมชาย สมชาย
ได้สมชาย
สมชาย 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 สมชาย
Nope.
อ๋อ ไม่ไม่ได้วะ ไม่เป็นไรเรายังมีโลนี่อยู่ ได้ดิยูกะได้สีทองภารกิจเรารู้เรื่องแล้วเว้ยใช่ป่ะ แล้วได้ธนูให้ชายแล้วอ่ะหมิงภารกิจเรารู้เรื่องแล้วเว้ยนี่
โอ้
โอ้โห แต่เอาจัดอะ
Nope.
โห เอาจัดจัด
เดี๋ยวคุณ
เฮ้ยเราได้นะเว้ยได้นะได้ในสามสิบโลเลยนะเว้ยสามสิบโลก็ได้แล้วอะ อ่ะแชร์ให้ละเห็นหรือยัง นี่
หมุนหมุนโอเคได้ละเห็นละเห็นละ
นี่เว้ย
โอ้ย
นี่เว้ยธนูชายเราเดี๋ยวให้ดู
อืม
โคตรคิง นี่อันนี้ธนูปกติชายนะนี่ธนูห้าดาวชายหยิบดูดิ
แหม
เนี่ยดูไว้
ได้แล้วขีหน่อ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะครับ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับคือแบบ
นี่ค่ะ
ก็ชิวๆอะครับสามสิบโลออกอะเนาะนี่เว้ยคือยูกะ
ของแท้
มันจะบอกว่าเนี่ยคุณสมบัติมันยูกะนี่นี่เพิ่งนะ เดี๋ยวนี้ระวัง
อืม
นี่อยู่กะมันบอกว่า ไอเนี่ยปัจจุบันอ่าอ่าปัจจุปัจจุบันคือ skill ท่าและท่าไม้ตายของอ่าจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ skill ท่าแล้วก็ท่าไม้ตายของของไอชายเนี่ยมันจะแบบเพิ่มขึ้นไงแล้วก็เอฟเฟกต์สองคือว่าหลังจาก skill ท่าความไม้ตายเท่าเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากชาร์จโจมตี skill ธาตุหรือว่าต่างๆนะ มันจะมีอันนี้ซ้อนทับเว้ยซึ่งว่าทำให้พลังโจมตีมันเพิ่มขึ้น
อืม
บอกเลยว่าโคตร โอ พี เลยของชายอ่ะ เชโดได้มาแล้วมาจอตอชาย อัพเลยครับรออะไร
ต้องซิกมาปะ
เอาจริงนะ
ถึงจะได้
ไอชายตูตัวรักเองมากเลยอ่ะคือชายเนี่ยเป็นตัวแรกที่ได้ปจตแบบครบเซตนะเว้ยทุกคนจริงๆนะนี่โอ้ยดูดูยูกานี่เจ้าตัวมีการอวดธนูใหม่ด้วยดูเนี่ย เนี่ยเป็นไงเพื่อนซีเราเองเอาว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับผม
แต่ละอย่าง
ขอบคุณทุกคนมากครับ ครั้งนี้แบบอุ้ยเตือนใจมากเลยอ่ะ แล้วเป็นไรเนี่ยยูกะเป็นไร เนี่ยเว้ยทุกคน ซึ่งไออันเนี้ยผมกดสุ่มไปนะกดสุ่มไปอ่าหกสิบโลมั้งเมื่อกี้ใช่ป่ะกดสุ่มต่อจากสามสิบโลเมื่อกี้เหลือห้าสิบโล ใช่ป่าวะแล้วก็กดสุ่มอีกยี่สิบโลที่เหลือก็คือเจ็ดสิบแล้วป่ะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ได้เจ็ดสิบเลยอันนี้ละแต่ก็คงใกล้ออกละแต่ถ้าออกอีกทีผมไม่รู้ว่าจะได้การันตีเป็นชายหรือจะได้ตัวหลุดไปเลยนะอาจจะได้ธนูชายอีกก็ได้แต่ถ้าได้ชายเนี่ยก็ดีมากผมจะอยากได้ชายซีหนึ่งนะคือลูกรักผมจริงตัวนี้สำหรับคลิปนี้ ผมกับยูกันแล้วก็หมิงมิงที่อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายทุกคน
อ่าโคตรดีอ่ะโคตรดีเยี่ยมบ๊ายบายยูกะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย